ตอนนี้ก็คืออยู่ที่นีชนะประเทศฝรั่งเศสนะครับ คนอื่นดูคลิปก็จะได้ต้องผิดแบบเราไง ก็ข้ามไปดูตอนที่ถูกไปเลย ปีหน้าแผนจะมาซื้อ แต่ว่าไม่ได้จะซื้อแค่เรือนะ ว่าจะซื้อทั้งหาด หนึ่งสองสามอ่ะ เมื่อกี้เอาเดี๋ยวแป๊บนึงเริ่มใหม่เริ่มใหม่ เดี๋ยวนะกูต้องเริ่มว่ายังไงนะแป๊บนึงนะ สวัสดีวันนี้อยู่ที่นีชโอเค เริ่มยังโอเค สวัสดีทุกคนนะฮะตอนนี้ก็คืออยู่ที่นีชนะประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะพาไปดูงาน AMWC ที่โมนาโกนะครับก็คือเป็นงานประชุมเกี่ยวกับแพทย์ผิวหนังความงาม แล้วก็ศัลยกรรมความงามนะครับแล้วก็ anti aging นะครับที่เป็นงาน World Congress เลยนะครับก็เป็นงานใหญ่ระดับโลกงานหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ออกตัวก่อนว่ามา AMWC ที่โมนาโคเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ไปงาน IMCAS Paris เหมือนที่เราเคยลงคลิปก่อนไปนะครับก็จะไม่ค่อยมางาน AMWC นะครับที่โมนาโคกันเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะการอัปเดตนวัตกรรมหรือว่า ความรู้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน ก็ครั้งแรกในชีวิตก็จะแนะนำอะไรบางอย่างที่พอที่จะแนะนำได้ละกัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่งานกัน ซึ่งจริงๆอ่ะวันนี้เป็น day 2แล้วไปงานมาแล้วไป survey มาเรียบร้อยแล้วไป survey สถานที่มาเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยววันนี้มาสรุปเป็นคลิป ทุกคนจะได้ไม่ต้องดูเว่นเวอร์เสียเวลา เริ่มจากนะ คือจริงๆอ่ะใครที่จองที่พักที่โมนาโคได้ ก็รบกวนไปพักที่โมนาโคเลยนะครับอันนั้นน่าจะเป็นดีที่สุดมั้งหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเพราะรอบนี้เราพักกันที่นีชและหลาย ๆ คนก็มาประชุมงานนี้และมาพักที่นีชแล้วค่อยนั่งรถไฟไปต่อที่โมนาโค เพราะว่าหลาย ๆ สาเหตุ เช่น 1 คือที่โมนาโคเนี่ยที่พักมันก็ราคาสูง อาหารการกินราคาสูง แล้วก็ที่พักมีอาจจะมีจำกัดกว่าน้อยกว่าเขาเป็นเมืองเล็ก ๆ เนาะบางทีอาจจะแบบไม่สะดวกสบายกับการที่จะต้องไปแข่งแย่ง พื้นที่ในนั้น ก็เขาก็ถอยออกมาพักที่นีสกัน แล้วก็นั่งรถไฟเข้าไปซึ่งประมาณ 30-40 นาทีถึง ก็เลยจะมาเกริ่นตั้งแต่เนี่ยใครที่พักนีสนะครับ คิดว่าคนมาโมนาโคหลาย ๆ คนเกิน 50%นะพักที่นีสก่อนนะครับ จะเข้าไปที่โมนาโคจะทำยังไง เริ่มจากมานี่ได้เลยก็คือสถานีรถไฟจ้ะ มาที่รถไฟก่อนก็คือ Gare de Nice Ville นะอ่านไม่ถูกนะ ไม่รู้อ่านว่าอะไร เอาจริงๆไม่มีความสามารถในการอ่านภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมาขึ้นรถไฟซึ่งจริงๆอ่ะเราซื้อตั๋วแล้วแล้วก็แอบมาถ่ายคลิปทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นทีมตัดต่อจ้ะช่วยรบกวนนะครับ ไปสู่กระบวนการซื้อตั๋วเมื่อกี้ด้วยนะครับ1 2 3ไป ตู้ที่ซื้อก็ต้องเป็นตู้นี้นะ คือไม่มีใครรู้นะ ก็คือเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแบบว่าจะซื้อได้ไหม Buy ticket leave now without log on from Nice where going to Monaco Monte Carlo โอเค single แล้วค่อยกลับมาค่อยซื้อใหม่ one or zero passenger to continue 10:20 เนาะนี่คือเร็วสุด complete order จ่ายตังค์เฮ้ยซื้อได้ว่ะ ซึ่งตอนแรกไม่มีใครรู้นะว่าต้องซื้อตู้นี้ต้องเดินถามเอาว่าตู้นี้ใช่ไหมที่ซื้อตั๋วไปที่โมนาโคได้ เสร็จแล้ว ใครจะมาซื้อคือมาซื้อตู้นี้นะ อันนี้คือตั๋วของเรานะราคานี่ 4.9 ยูโรต่อคนก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟที่นี่เลยเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงแล้วเราต้องขึ้นตรงไหนอ่ะไม่มันมี1ถึง1ถึง12อ่ะปะทุกอย่างคือครั้งแรก อ๋อนี่ไงนี่ไงมันจะมีป้ายบอกอันนี้แต่ว่าจริงๆน่าจะมีบอกข้างบนแต่เราคงไม่ได้อ่านอ่ะ เอาจริงนะมาเที่ยวยุโรปอ่ะมันเป็นภาษาฝรั่งเศสเยอะใช่ไหมคิดอะไรไม่ออกก็ถามทางเอาถามเขาเอาเดี๋ยวก็รู้ สมมติว่าเรากดในนี้มันบอกไหมเนี่ยกดตั้งแต่ใน Google Map แล้วเราจะไปมอนติคาโลอ่ะมันก็จะบอกว่าปลายทางคือเวนติมิเกลียก็คือมาดูในนี้ก็ได้ว่าปลายทางเราคืออันนี้แล้วก็ขึ้นคันนั้นเอาจริงนะใครมาครั้งแรกแล้วแบบไม่ถนัดเดินทางเองอะไรเงี้ยไม่ง่ายนะเอาตรงจากการที่เที่ยวมาหลายประเทศแล้วอันเนี้ยไม่ง่าย เพราะว่าไม่มีป้ายอะไรบอกเลยถามเอาเองหมดเลยอะเราถามเอาเองตั้งแต่ซื้อตั๋วหาทางขึ้นรถไฟแล้วก็ไปอยู่ตรงไหนของรถไฟเนี่ยถามเอาเองหมดเลยอะไปเดี๋ยวไปเจอกันที่โมนาโคเลยรถไฟมาแล้ว
รถไฟยืน
อะไรนะ
รถไฟยืน
สรุปว่าเนี่ยถ้าเกิดขึ้นรถช้า ก็คือได้ยืนจ้ะ เห็นไหม ได้ตั๋วนั่งแล้ว
รถไฟตัวนั่ง
นั่งไหนเดี๋ยวแพนขึ้นไปอีกแพนขึ้นบนหน่อย นั่งพื้น <laughs> นั่งตรงบันได ตัวนั่งตัวนั่ง โอเคใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนิดๆนะครับก็มาถึงโมนาโคแล้วตอนนี้ก็ลงรถไฟคนเยอะมากสรุปว่าซื้อตั๋วเนี่ยพอดีซื้อเป็นแบบคลาส2เป็นตั๋วแบบธรรมดาไม่ได้ reserve seat นะครับก็ได้ยืนมาจ้ะจากเนี้ยไปนะเดินไปถึงงานได้ประมาณ15 นาทีไม่เกินแต่ถ้าใครอยากสะดวกก็นั่งรถบัสหรือ Uber ก็ได้เดี๋ยวพาไปนั่งรถบัสกันละกันรถบัสเนาะ เออไป อันนี้มีบัสไหมมีบัสอันนี้คือบัสใช่ไหม
ใช่จะมีแท็กซี่ไง
อ๋ออ่ะปะ
ไปแท็กซี่ก่อนก็ได้
เนี่ยจะบอกว่าใครจะมาใครจะมาที่นี่นะ คือโมนาโคปุ๊บอะเปิดโรมมิ่งอะไรอย่างเงี้ยมาไม่ได้นะใช้เน็ตไม่ได้เนี่ยอยู่ใต้ดินเนี่ยไม่มีสัญญาณเน็ตเลย ซึ่งแปลว่าต้องหาข้อมูลให้เสร็จแล้วก็อ่านตามป้ายเอาเงี้ยเธอ ยุ่งยากแล้วก็ เข้าใจแล้วทำไมบางคนไม่มาเพราะมันเดินทางยากมัน นิดนึง คนก็ต้องงงแน่ๆเลยอ้าวก็เมื่อวานก็มางานแล้วทำไมวันนี้ถึงยังมาไม่เป็น คือเมื่อวานอ่ะมีรถบัสของบริษัทอ่ะ ไปส่งแล้วก็ถึงงานแล้วก็เดินลงง่ายๆแต่วันนี้หาเรื่องเดินทางมาเองด้วยรถไฟ เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ สรุปว่าเราไม่นั่งบัสแล้วนะครับเราเดินถึงนะฮะแล้วก็จะเดินไปเลยเรียบๆเรียบๆไปเรื่อยๆมันก็จะไปถึงงานเองแต่ว่าเดินถ้าเกิดใครขี้เกียจเดินก็ไปหาแท็กซี่เอานะแล้วนี่ไงรถบัสหรือจะนั่งบัสแต่ว่านั่งไปไหนไม่รู้เดินเอาเหอะ เรานั่งหรือเดิน
เดินไป no plan มาก
เดิ น เรา เดินได้เดินได้อยู่
เราต้องหาที่ข้ามไหม
ข้ามยังไงอะข้าม
ไม่รู้อ่ะนั่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
กูไม่ คนมาดูช่องนี้บอกว่า อุตส่าห์จะแนะนำมึงช่วยศึกษาก่อนได้ไหม <laughs> ไม่เราเปิดหัวแล้วว่าเราก็ครั้งแรกเหมือนกันคนอื่นดูคลิปก็จะได้ต้องผิดแบบเราไง ก็ข้ามไปดูตอนที่ถูกไปเลย ทำอะไรอยู่นู่น ถ่ายคลิปอยู่ต้องข้ามพี่ถูก
แล้วถ้าไม่ได้อ่ะ
ก็ข้ามเลย ปีหน้าแพนจะมาซื้อแต่ว่าไม่ได้จะซื้อแค่เรือนะว่าจะซื้อทั้งหาด เป็นไข่วะ <laughs> เย่ถึงแล้วนะครับนั่งรถไฟจากนีชมาประมาณ20นาทีแล้วก็เดินจากสถานีรถไฟมาถึงที่งานก็ใช้เวลาอีกประมาณ15นาที รวมๆก็เดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงถึง40นาทีนะอันนี้ก็ถึงงาน AMWC MONACO นะครับปี 2024 นะครับนี่หน้างานก็จะประมาณนี้เลยให้ทุกคนดูกันหมุนกล้อง360องศาทีนึง ทำไมไม่หมุนจาก <laughs> ทำไมไม่หมุนจากไอ้ <laughs> ที่ควรจะเห็นก่อน ไม่ <laughs> เป็นไร ก่อนมาแต่แรกเลยต้อง registration มาก่อนเนาะถึงจะเข้างานได้นะครับแล้วก็มาถึงงานก็ต้องมาเข้ามารับแบชนะครับก็จะได้แบชมา1อันแบบนี้นะครับ ซึ่งก็พอแลกแบชเสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวแบชเนี้ยก็จะใช้ในการที่จะสแกนเข้างานเข้าห้องประชุมรวมถึงเอาไว้ติดต่อ contact นะครับให้กับพวกบริษัทยาต่างๆที่เราเข้าไปคุยข้อมูลกับเขาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเวลาคือเราก็ใช้เวลามันค่อนข้างนานเนาะจริงๆงานมันเริ่มแต่ประมาณ9โมงแล้วเนาะอันนี้เป็น 11:20 แล้วนะครับเรามันสายตื่นสายอยู่แล้วนะครับไม่รีบนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปในงานนะครับจะพาไปเดินดูบรรยากาศในงานแล้วก็พาเข้าห้องประชุมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเข้าทุกห้องประชุมนะครับเพราะว่ามันดูออนไลน์ย้อนหลังได้ส่วนใหญ่แล้วก็มาดูนวัตกรรมเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆว่าแบบว่ามันมีอะไรน่าสนแล้วเราก็ใช้เวลาในการไปดูเลคเชอร์ย้อนหลังอีกทีนึงเพื่ออัปเดตความรู้นะครับ ก็เนี่ยอ่ะเข้าทางเข้างานไป ทางเข้างาน <laughs> กล้องไม่หมุน กล้องยังไม่หมุน <laughs> โอ๊ย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในงานนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นชั้นแรกนะครับ ซึ่ง น่าจะมีทั้งหมดประมาณ 4-5 ชั้นนะครับ ตั้งแต่ชั้น-2ไปถึงจนถึงชั้น+2ก็รวมๆก็ประมาณ 5 ชั้น ก็จะเป็นบูธทั้งหมด แล้วก็ห้องประชุมก็จะกระจายอยู่ตามชั้นต่างๆ ก็เดี๋ยวพาเข้าไปเดินเล่นข้างในแล้วเดี๋ยวดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ซึ่งจริงๆเมื่อวานเดินมาหมดแล้วแต่วันนี้จะพยายาม scope ให้สั้นๆที่สุดปะ อันนี้แผนที่ของ AMWC นะ ซึ่งสรุปว่ามันมีทั้งหมด 3 ชั้น เอ้ย5ชั้นด้วยกัน ตึ๊ดๆๆจนถึง-3ซึ่ง-3เราไม่ได้ไป เขาไม่ได้เปิดให้เข้า ก็แสดงว่ามีทั้งหมด 5 ชั้น เราก็จะไล่เดินอย่างนี้นะ วิธีการเดินนะครับ ก็คือเราจะไปที่ชั้นบนสุดก่อนก็ได้ หรือล่างสุดก่อนก็ได้ เดินวน1รอบนะครับ เสร็จปุ๊บไปชั้นถัดไปก็เดินวน1รอบ แล้วก็ชั้นถัดไปเดินวน1รอบ เดินวน1รอบ เดินวน1รอบจนครบ นี่แหละวิธีการนะครับ ส่วนตารางประชุมเป็นยังไง เดี๋ยวไปเอา หนังสือให้ นี่ นี่ นี่อ่ะมันออกมานี่ก็ได้ จะได้ไม่เกะกะขวางทางเขา นี่ก็คือเขาจะมีหนังสือเล่มนี้แจกให้ AMWC ก็เปิดเข้าไปมันมีข้อมูลรายละเอียด อยากรู้อะไรก็คือเนี่ย speaker มีใครบูธไหนมาออกบ้างอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ยก็จะบอกเรื่องข้อมูลหนามากนะฮะแต่จริงๆอ่ะข้อมูลที่เราจะดูหลักๆ ก็คืองานประชุมนี่ตารางงานประชุมนะครับเราก็จะดูว่าหัวข้ออะไรบ้างนะครับ เวลากี่โมงนะครับ อยู่ที่ห้องไหนนะครับ แล้วก็ชั้นไหนบางอันเนี่ยมีวิดีโอซึ่งไปดูย้อนหลังได้อย่างเงี้ยมีวิดีโอไปดูย้อนหลังได้ อันเนี้ยไม่มีวิดีโอดูย้อนหลังไม่ได้ แล้วก็ต้องอาจจะต้องถ้าเกิดเป็นหัวข้อที่น่าสนใจ แล้วก็ต้องไปฟังห้องนี้ด้วยตัวเอง ซึ่งส่วนใหญ่เท่าที่ดูเหมือนแบบเหมือนไม่มีวิดีโอเนาะที่นี่ไม่ค่อยมีวิดีโอแต่ถ้าเกิดเป็น IMCAS อะวิดีโอแทบจะทั้งหมดเลยนะครับแต่งานนี้แบบวิดีโอน้อยนะครับเออไม่เป็นไร โอเค คือตอนนี้จริงๆอ่ะเราเดินบูธมาแล้ว แล้วก็จริงๆอ่ะ นี่มางาน IMCAS Paris แล้ว อย่างที่บอกไปบูธมันค่อนข้างแอบแบบเหมือนกันเลยนะฮะ นวัตกรรมเทคโนโลยีไม่ค่อยต่างกันเลย เดี๋ยวจะไปแค่บูธที่เราสนใจไม่กี่อัน แล้วก็เดี๋ยวไปเข้าห้องเรียนแล้วก็เสร็จแล้ววันนี้ <laughs> อันนี้คือเครื่องที่เป็นเครื่องถ่ายภาพ3มิตินะครับ จริงๆที่เรามีแล้วที่ The Ritz Clinic มีแล้วก็คือ Quantificare แต่ว่าอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่เปิดตัวงานนี้เลย ก็เลยเข้ามาดูก่อนว่ามันแบบมันดีกว่ายังไง จริงๆ เมื่อวานถามข้อมูลไปแล้วแล้วค่อนข้างสนใจก็เดี๋ยวจะมา test product อีกรอบนึง ถ้าเกิดดีก็อาจจะคุยเรื่องการซื้อขายไปเลย แต่เดี๋ยวเต็มทุกที่เลยอ่ะเดี๋ยวรอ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 เข้าไป เครื่องนี้ลองเครื่องนี้ลองเองเลย I do myself เลย ได้อยู่แล้ว
Yeah, tomorrow morning. Yeah. Okay. Hello.
Hello, I try my face.
Just regulate as you need.
อ่าโอเค อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ Sorry. I would do like this.
Yes, it's better. Go, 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 go. Stop. The chin up. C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 hin up. Okay. No. Chin up. Okay, don't move. Done.
แสบตาปะ <laughs> It's defect.
It's okay.
It's okay?
You are beautiful. Come on, it's okay.
Really? <laughs> One more, one more. อ่ะสุดท้าย อ่ะสรุปว่าตอนนี้เป็นช่วงบ่ายแล้วตอนนี้ประมาณบ่ายสามแล้วบ่ายสามซึ่งก็จริงๆอ่ะเมื่อกี้แอบเดินบูธไปแล้วก็ลืมถ่ายให้ดูก็ไปเจรจาหลายบูธแล้วก็ไปพักทานข้าวเที่ยงมาแล้วก็เนี่ยกลับมาเพื่อเข้าห้องประชุมที่เราสนใจหัวข้อเรื่องอะไรนะLower face anatomy นะครับ เป็น injection technique อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเข้าดูเป็นห้องใหญ่แล้วเดี๋ยวพอดีเป็นห้องใหญ่พอดีเลยอยากถ่ายให้ดู ไปที่ห้องไหนนะชื่ออะไรนะ
-2
Prince ป่ะ นี่แป๊บนึงแป๊บนึง ดูวันนี้ให้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเข้าห้องประชุมบ้างนะครับ เพื่ออัปเดตความรู้กันสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวแอบถ่ายในห้องมาให้ดูสักหน่อยว่าเป็นยังไง นี่ป่ะ ก็หลังจากที่ทำ activity ทุกอย่างครบนะครับ เข้าบรรยายเดินบูธทุกอย่างแล้วในงานนี้จริงๆ พอเดินมาที่ 2 มันก็เริ่มทั่วแล้วนะครับ ยกเว้นว่าถ้าใครฟังเลคเชอร์นะ ก็ขยันเข้าฟังเลคเชอร์ก็อาจจะมีอะไรให้ทำเยอะหน่อยแต่ว่านี่ดูไปจนหมดแล้ว คงไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวคงจะสรุปคลิปตรงนี้เลยนะครับ ก็สำหรับ AMWC MONACO นะครับ ก็ใครที่สนใจก็มาได้นะปีหน้านะครับ ปี 2025 จัดทุกปีนะ ปีละ 1 ครั้งนะครับ ส่วนที่เอเชียมีจัดไหมมีจัดนะ หรือว่าเมื่อกี้เห็นเขาโฆษณาของที่บราซิลก็มีจัดเนาะใช่ไหมก็เป็น AMWC เหมือนกัน ใครสนใจก็ไปได้นะครับ สะดวกใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ แต่ว่างานใหญ่สุดก็คิดว่าเป็นที่โมนาโคนี่แหละที่รู้สึกว่างานใหญ่แล้วก็ รวบรวมมาได้ค่อนข้างครบที่สุดแล้ว เพราะว่ายุโรปก็เป็นเหมือนตรงกลางของโลกนะที่ทุกคนบินมาฝั่งนี้แล้วแบบว่า ใกล้กันที่สุดอะไรเงี้ย การมาก็ตามที่รีวิวไปเลยนะครับ ลองมาดู ใครที่มากับบริษัทก็สบายหน่อยนะครับ อาจจะมีรถรับส่งนะครับ แต่ใครที่มาเองหรืออยากอยู่ต่อช้อปปิ้งอะไรเงี้ยครับ แล้วกลับแยกเงี้ยฮะก็ต้องนั่งรถไฟให้เป็นนะครับ หรือว่านั่งรถบัสในเมืองให้เป็นนะครับ ก็จะได้ง่ายหน่อย ส่วนอัปเดตอะไรมาใหม่ นี่ขออนุญาตไม่อัปเดตในงานนี้แล้วกัน เพราะว่าย้อนฝากทุกคนไปดูคลิป IMCAS Paris นะครับ เพราะว่านวัตกรรมอะไรหลาย ๆ อย่างที่ดูในวันนี้ก็แอบเหมือนกันกับ IMCAS Paris มีบางอันนะที่แอบถ่ายเล็กน้อยที่มันแบบว่าดูแตกต่างไปนิดนึงนะที่เหลือแบบไม่ต่างเลยนะครับ ก็เป็นไปได้เลือกเอาละกัน ใครจะมา IMCAS ก็ IMCAS ใครจะมา AMWC ก็ AMWC นะครับ ก็ จบสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวออกไปช้อปปิ้งต่อก่อนกลับไปที่นีสแล้วก็พักผ่อนนอนหลับ